สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาสอนทำ ขนมหวานนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ซึ่งใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ เราก็จะได้ขนมหวานหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาทำ ขนมแบบไม่อ้วนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าง่ายแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะใช้อะโวคาโดนะคะ แล้วก็นมอัลมอนด์นะคะ มีงา มีมะพร้าว แล้วก็ น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะเป็นแบบไหนนะคะ
อ่า ขนมหวานนะคะ แบบ สำหรับคนที่ ลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่า ยังอยากจะกินแบบเหมือนขนมหวานอยู่อะไรเงี้ยค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้อะโวคาโดนะคะ หน้านี้มีอะโวคาโดเยอะใช่ไหมคะ เราก็ใช้อะโวคาโดนะคะ มาทำเป็นขนมหวานนะคะ แล้วก็ตัว มะพร้าวนะคะ ใช้เนื้อมะพร้าวนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะมี ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ เพราะฉะนั้น เรากินมันก็จะดีกับสุขภาพของเรานะคะ เราก็ใช้มะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะ ก็อ่ะ เฉาะแบบนี้นะคะ แยกน้ำออกนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือใช้ นมอัลมอนด์นะคะ จำไม่ได้ว่าเคยสอนทำนมอัลมอนด์ไปหรือยังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบสำเร็จรูปขายนะคะ ตัวนี้ก็จะดีกับสุขภาพนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มความหวานนะคะ ก็คือใช้เป็นตัว <coughs> น้ำผึ้งนะคะ หรือไม่ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็น น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้เราจะใส่ งาดำเข้าไปด้วยนะคะ งาดำเนี่ยต้องนำไปคั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก แล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้ส่วนตัวมะพร้าวนะคะ เราก็ใช้ช้อนขูดเนื้อออกมานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้อ่าเนื้อมะพร้าวประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตัวอะโวคาโดนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเรามีข้าวโพดใช่ไหมคะ เราก็ใส่ข้าวโพดไปด้วยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานขนมหวานกันนะคะ ใส่ไปได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวงาขาวนะคะ งาขาวเนี่ยเราคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเอามา บดนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่บดเนี่ย เวลาเราเคี้ยวเข้าไปอะค่ะ กระเพาะเรามันจะ ย่อยไม่ค่อยได้นะคะ แล้วเราก็ตามด้วย อ่านมอัลมอนด์นะคะ แทนกะทินะคะ อันนี้ ใส่ไปได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะได้อ่าขนมหวานหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทดลองทำดูนะคะ เพราะว่าอันนี้อร่อยแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือขนมหวานง่ายๆสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ